คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร มาแล้วค่ะเจอกันใน How to รักนะคะรักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันในวันที่สถานการณ์โควิดโอ้โหช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนเห็นข่าวแล้วเครียดเลยนะคะมีการคาดการณ์กันไว้ว่าไม่แน่ภายในอาทิตย์หน้าเราจะเห็นยอดผู้ติดเชื้อเป็นหมื่นเพราะว่าสายพันธุ์เดลต้ากระจายค่อนข้างรวดเร็วนะคะแล้วก็จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยก็ได้แต่บอกกับหลายๆคนว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำหน้าที่ในจุดของเราให้ดีที่สุดก่อนนะคะยังต้องใส่หน้ากากอย่างแน่นหนาที่สุดใครก็ตามที่มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนฉีดเลยนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างที่บอกสู้กันให้ดีที่สุดสู้ทีละวันขอให้เรารอดไปด้วยกันนะคะเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ก็ใจหายใจคว่ำกันไปเล็กน้อยพอดีว่า Club Friday Show ค่ะมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่บาสสมรักคำสิงห์เมื่อวันที่29มิถุนายนแล้วก็ในตอนแรกเลยพี่บาสก็ประกาศว่าอ้าวตรวจเชื้อและปรากฏว่าติดโควิด -19 แน่นอนคนที่ได้เจอพี่บาสในวันนั้นก็ต้องไปตรวจนะคะตัวเองก็ตรวจแล้วเหมือนกันแล้วก็ผลออกมาเป็นลบอยู่ในระหว่างการกักตัวแล้วก็พี่บาสออกมาประกาศล่าสุดว่าอ๋อไม่ได้ติดมีการผิดพลาดในเรื่องของแลบนะคะก็ออกมาทำงานกันตามปกตินี่แหละค่ะแต่ยังไงก็ตามมันเตือนตัวเราอย่างหนึ่งว่าในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้และโควิด -19 อยู่กันมาตั้ง2ปีแล้วนะคะเราได้ยินชื่อนี้เรายังไม่รู้จักกันดีเลยอะค่ะอยู่กันมานานไม่ได้แปลว่าเรารู้จักกันดีเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับ How to รักเรายังคงเดินหน้าในการตอบคำถามอย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งพิงบางส่วนคือเป็นผู้รับฟังนะคะใครมีคำถามอะไรก็สามารถส่งเข้ามาได้ใน howtorakpodcast@gmail.com ลองมาดูคำถามในวันนี้กันนะคะอันนี้บอกว่า สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะตอนนี้หนูมีปัญหาหนักใจอยากปรึกษา หนูกับสามีมีลูกด้วยกัน1คนอายุ4ขวบแล้วครอบครัวเพิ่งซื้อบ้านแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ได้ประมาณ3เดือนนะคะหลักๆคนที่อยู่บ้านบ่อยสุดจะเป็นสามีเนื่องจากว่าเขาทำงานประจำออฟฟิศก็อยู่ไม่ไกลจากย่านนั้นนะคะหนูทำธุรกิจของที่บ้านก็ต้องไปไปมาๆระหว่างบ้านพ่อแม่แล้วก็บ้านใหม่โดยลูกชายจะอยู่กับหนูเป็นหลักด้วยความที่หนูไปไปมาๆ2บ้านทำให้ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านใหม่มากนักจนกระทั่งผ่านไปเดือนกว่าระหว่างที่หนูพาลูกเดินในสวนหย่อมคุณน้าบ้านฝั่งตรงข้ามเดินมาชวนคุยค่ะทีแรกก็พูดคุยทั่วไปจนกระทั่งเขาบอกว่า หนูโชคดีมากเลยนะที่มาซื้อบ้านติดกับเพื่อนบ้านก็เห็นว่าคอยดูแลกันดีนี่นาเอ๊ะแต่พี่คะหนูไม่รู้จักใครเลยนะเพื่อนบ้านที่สนิทกันคือใครไม่มีเพื่อนแถวนี้เลยถามไปถามมาได้ความว่าเห็นสามีของหนูเดินเข้าออกบ้านข้างๆบ่อยๆดูสนิทกันขับรถออกไปข้างนอกด้วยกันคุณน้าข้างบ้านเหมือนจะรู้ว่ามีอะไรผิดปกติก็เลยบอกว่ายังไงลองสังเกตหน่อยก็ดีนะเพราะผู้หญิงข้างบ้านคนนี้เขาก็มีสามีแล้ว โอ้แต่สามีเขาทำงานต่างจังหวัดนานๆมาทีเหมือนกันคืนนั้นก็เลยตัดสินใจ หลอกถามสามีค่ะเรื่องเพื่อนบ้านคนนั้นเขาก็บอกว่าอ๋อเคยคุยกันทักทายกันสั้นๆไม่มีอะไรหรอกหนูก็ไม่ถามต่อ หลังจากนั้นทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมค่ะเขายังไปมาหาสู่กันในวันที่หนูกับลูกไม่อยู่ พอแกล้งถามสามีเข้าเขาก็ตอบเหมือนเดิมไม่มีอะไร หนูก็เลยตัดสินใจว่าถ้าสามีปากแข็งต้องมีหลักฐานก็เลยแอบติดกล้องวงจรปิดข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านค่ะสิ่งที่เห็นคือถ้าฟ้ายังไม่มืดเขาจะเดินเข้าออกบ้านผู้หญิงคนนั้นเป็นว่าเล่นแต่พอตกกลางคืนสามีหนูจะปีนกำแพงเข้าบ้านค่ะแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกคืนยกเว้นวันที่หนูและลูกกลับมาที่บ้านโหใจร้ายมากเลยเนาะพี่อ้อยคะบ้านก็เพิ่งเอาเงินก้อนสุดท้ายที่เก็บหอมรอมริบมาซื้อลูกก็ยังเล็กบอกตรงๆว่าเสียใจจนไม่รู้จะเสียใจยังไงแล้วคืนนั้นหนูฝากลูกไว้กับพ่อแม่ตั้งใจว่าจะมาเคลียร์กับเขาโดยไม่บอกว่าคืนนี้จะกลับบ้าน แน่นอนค่ะพอมาถึงสามีไม่อยู่บ้านสักพักเขาก็เดินเข้ามาโดยอ้างว่าหิวก็เลยเดินไปซื้อของหน้าปากซอยวันนั้นหนูก็เลยถามตรงๆซึ่งแน่นอนว่าเขาโกหกอีกแล้วจนต้องบอกไปว่า ฉันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด เขาก็เลยสารภาพเขาบอกว่าเขาหลงผิดขอโอกาสแก้ตัวใหม่แต่เวลาขอเวลาในการจัดการเรื่องนี้เนี่ย3 เดือนเพราะว่าคนนี้อยู่ข้างบ้านจะตัดเลยคงไม่ได้ ทำไมล่ะคะแต่หนูไม่ไหวค่ะ3 เดือนมันนานไปนานเท่าๆกับที่เรามาอยู่บ้านนี้เลยก็เลยบอกให้เคลียร์เลยเรียกคนนั้นมาคุยซึ่งเขาก็ขอร้องว่าเขาจะจัดการด้วยตัวเองอย่าเป็นเรื่องใหญ่โตเลยอายชาวบ้าน เอาตอนทำไม่อายนี่นานะคะดิฉันก็เลยบอกไปว่าให้เวลาแค่3 วันเท่านั้นพอ ตอนนี้ครบกำหนด3 วันแล้วค่ะพี่แต่หนูรู้สึกว่าเขายังติดต่อกันโดยการขับรถตามกันไปคุยที่อื่น พี่อ้อยว่าหนูควรทำยังไงดีคะควรไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นไหมเพราะลึกๆแล้วหนูบอกตรงๆนะไม่ไว้ใจสามีตัวเองแล้วล่ะค่ะรักเขาแต่เห็นภาพเขาไปนอนกับคนอื่นคาตาทุกวันหนูว่าหนูแข็งแรงพอที่จะตัดเขาได้ปล.หนูและสามีจดทะเบียนสมรสแล้วหากเขาไม่เลิกรากันจริงๆหนูสามารถเอาผิดสามีและผู้หญิงคนนั้นทางกฎหมายจะใจร้ายไปไหมคะ แม้แต่สิ่งที่เขาทำกับหนูเนี่ยไม่เรียกว่าใจดีเลยนะตอนนี้ผิดถูกรู้หมดเหลือแค่อดไม่ได้จริงๆค่ะผิดชอบชั่วดีวันนี้เราอนุญาตให้เราทำเลวอะไรก็ได้โดยไม่ต้องแคร์หัวใจใครและก็คิดโง่ๆนะคะว่าเอ้ยภรรยาไม่รู้หรอก จับได้ก็ยังดิ้นต่อขนาดนี้ค่ะ อย่าว่าแต่3 วันเลยพี่อ้อยว่า3 เดือนน่ะเคลียร์จบหรือเปล่ายังไม่มั่นใจเลย น้องถามตัวเองดีๆก่อน เรื่องที่แย่ที่สุดของเรื่องนี้คือถ้าต้องแยกย้ายกัน น้องรับมือไหวไหม การทำมาหาเงินของเราประคองชีวิตเราและลูกได้หรือเปล่า คือพี่อ้อยอยากให้เราคิดถึงมุมที่แย่ที่สุดว่าถ้าในที่สุดแล้วเราเดินหน้ากับชีวิตคู่แบบนี้ไม่ได้ เราสามารถรับมือกับปัญหานี้ได้ไหมเรามีเรื่องที่ต้องจัดการอะไรยังไงบ้างอันนี้ยังไม่นับเรื่องหย่าและการเอาผิดทางกฎหมายนะคะถ้าบังเอิญอันนั้นอยากทำอ่ะพี่ว่าก็ทำได้นะไม่มีใครใจร้ายเกินไปหรอกแต่อยากให้ทำในวันที่เรามีสติมากพอไม่ใช่ด้วยอารมณ์ในการเดินหน้าคือค่อยๆคิดค่อยๆบริหารจัดการกันไปอะค่ะถ้าในที่สุดแล้วน้องรับมือไหว หากต้องยุติชีวิตคู่กับคนที่ทำร้ายหัวใจเราขนาดนี้นะคราวนี้น้องก็ไปมองที่หัวใจของลูกเอ๊ะเราจะยังไงต่อคุยกับลูกยังไงแต่ถ้าน้องรู้สึกว่าน้องบอกได้น้องคุยได้คราวนี้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวลองเปิดใจคุยกับสามีอีกทีค่ะว่า ที่สุดแล้วนี่คือสิ่งที่เธอเลือกแล้วใช่ไหม เราให้เกียรติเขาขนาดไหนคะถึงให้คนทรยศมีสิทธิ์เลือกก่อน จริงๆแล้วอะฉันเดินออกจากชีวิตเธอได้ง่ายๆเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยที่อยู่เพราะว่าเพื่อลูกและอยากรู้ว่าคนที่ฉันเลือกเป็นสามีเขาจะมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีขนาดไหนเป็นตัวจริงของบ้านเราอยู่ดีๆอยากไปเป็นชู้กับภรรยาชาวบ้าน ไม่ละอายแก่ใจก็ช่วยละอายแทนฉันด้วยและละอายใจแทนลูกสักนิดได้ไหมทำไมถึงทำตัวได้น่าดูถูกขนาดนี้ แล้ววันดีคืนดีนะคะไม่รู้สิ ลองทำอาหารไปส่งบ้านข้างๆดูบ้างอารมณ์แบบฉันมาดีมาแนะนำตัวเห็นสามีไม่อยู่หรอคะเลยอยากมาช่วยดูแลแหมจริงๆซีนอย่างกันในละครเนาะจริงๆแล้วพี่อ้อยอยากให้เขารู้เหมือนกันนะว่าเราอะรู้ว่าเธอกำลังเป็นชู้กับสามีฉันอยู่นะคือไม่ต้องใช้คำรุนแรงนะคะใช้คำสุภาพสุภาพนี่แหละแค่มาบอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้อะค่ะคนทั้งหมู่บ้านก็รู้แค่อยากมาดูหน้ากันชัดๆเท่านั้นเองว่ามีความสุขอยู่จริงๆไหมกับสิ่งที่กำลังทำทั้งๆที่รู้ว่ากำลังทำลายครอบครัวคนอื่นขนาดไหน ไหนจะครอบครัวของตัวเองสงสารสามีของเธอด้วยนะ แค่มาทำความรู้จักกันไว้ค่ะแล้วก็กลับออกมาสวยๆกล้องวงจรปิดและหลักฐานทุกอย่างก็เก็บไว้ การที่สามีนอกใจที่สุดแล้วก็มีทางเลือกอยู่แค่2อย่างค่ะ เดินต่อด้วยความอดทนจนกว่าจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวหรือต่างคนต่างไปเพราะรับมือกับความระแวงของตัวเองไม่ได้จริงๆแต่ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรสำคัญที่สุดคือหัวใจลูกนะคะจะฟาดฟาดฟาดระรานเมียน้อยข้างบ้านที่มีวิจารณญาณในการใช้ชีวิตหรือสามีที่มีตรรกะผิดๆทั้งสองมาดูไร้ค่าเลยอะค่ะเวลาที่เทียบกับหัวใจของลูกเราสื่อสารกับลูกยังไงบอกเขาได้มากมายขนาดไหนวางแผนคร่าวๆเอาไว้แล้วลองมาดูสามีอีกทีว่าในที่สุดเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำ หรือเขาแค่พูดย้ำๆว่าขอโทษเพื่อให้เราหายโกรธแล้วก็ปีนกำแพงข้างบ้านไปมีอะไรกับภรรยาคนอื่นอีก คุยกับคุณพ่อคุณแม่เราได้ไหมว่าตอนนี้เราเจออะไรอยู่ คนบางคนนะคะเห็นคุณค่าของการให้อภัยน้อยมากอะ ในขณะที่เราเองยิ่งให้อภัยยิ่งไร้ค่ากลายเป็นว่าเขาเคยตัว ขอเวลา3 เดือนแน่เอาไปทำอะไรอะคะตัดไม่ได้เพราะอยู่ข้างบ้านอย่างนี้อยู่ใกล้บ้านใครก็ต้องได้คนนั้นไปหมดหรือไม่ใช่เลยทั้งหมดอยู่ที่ศีลธรรมประจำใจเขาอะค่ะคนเราเจอกันได้นะเคยได้ยินคำพระท่านพูดว่า ต้องดีพอๆกันหรือไม่ก็เลวพอๆกันค่ะเขาถึงทำเรื่องแบบนี้ได้ อีกมุมหนึ่งลองมองมุมกลับ มามองดูตัวเอง การที่สามีนอกใจเรามีข้อขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่าอย่างน้อยก็เรียนรู้กันเอาไว้คือพี่เป็นคนเปิดใจกว้างๆเสมอนะคะว่าปัญหาความรักไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียวเขาเป็นแบบนั้นหรือบางอย่างเพราะเราเป็นแบบนี้มีอะไรที่เราละเลยหัวใจเขาไปหรือเปล่าเพศชายอะค่ะมองไปคล้ายๆคนอ่อนแอเนาะแพ้ง่ายเหงาก็ต้องหาคนแก้เหงา ทั้งที่ไม่เห็นหรือว่าเราเหนื่อยแค่ไหนพอภรรยาไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าที่ควรศีลธรรมก็รวนไปหมดไปซบอกคนข้างบ้านน้องก็ต้องบริหารจัดการชีวิตดีๆนะคะอย่ามุ่งหน้าทำแต่งานจนละเลยเวลาของครอบครัวถ้าอยากร้องไห้ตอนนี้ร้องไห้หนักๆไปเลยแล้วก็มีสติรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นข้างหน้าไม่ต้องไปร้องขอสามีจากผู้หญิงคนไหนนะคะถ้าเขาไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่เดี๋ยวสุดจากคนนี้ก็ไปมีคนอื่นอีก แต่ถ้าเขายังรู้สึกแย่กับตัวเองยังรู้สึกผิดก็ต้องคิดทำอะไรต่อให้มันถูกไหนจะหัวใจลูกอีก เรามาวัดใจกันไปเลยค่ะว่าเขายังเป็นผู้ชายดีๆที่เคยผิดพลาดหรือเป็นผู้ชายที่สัญชาตญาณความไม่รู้จักพอเป็นนิสัยประจำตัวที่สุดแล้วค่ะเวลาจะบอกได้ว่าเขาควรเป็นสามีเราต่อไปไหมให้เวลาเป็นตัวตัดสินหรือเป็นได้แค่พ่อของลูกที่ไม่ต้องผูกพันในฐานะสามีภรรยากันอีกแล้วเรื่องของการปรึกษาทางกฎหมายน้องหาข้อมูลดู ถ้าผิดชอบชั่วดีไม่ได้กำกับหัวใจเขาให้เป็นสามีที่ดีเท่าไหร่ ใช้กฎหมายดูบ้างก็ได้นะคะรู้แหละว่ากฎหมายไม่ได้ทำให้เขารักเดียวใจเดียวหรอกแต่อย่างน้อยกฎหมายอาจจะสอนคนสองคนให้รู้จักรับผิดชอบ กับเรื่องของครอบครัวบ้าง นะยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้น้องนะคะรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะหัวใจที่ไม่ใช่หัวใจภรรยาอย่างเดียวแต่หัวใจของคนที่เป็นแม่และมีลูกที่เราต้องดูแลหัวใจเขาด้วยนะคะส่งกำลังใจให้น้องเยอะๆเลยนะคะมีอะไรเรายังพูดคุยกันได้เสมอและคิดว่าสิ่งที่น้องเจอน่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่กำลังฟัง How to รักใน EP นี้อยู่ ก็แค่2อย่างค่ะเดินต่อหรือพอได้แล้วถ้าเดินต่อต้องพอจะมีความสุขบ้างตามสมควรถ้าเดินต่อแล้วทุกข์ทรมานแยกย้ายกันวันนี้เจ็บแล้วจบดีกว่าเจ็บแบบไม่รู้จบนะคะใครอยากส่งเรื่องราวตัวเองมาคุยกันอยากฝากคำถามนะคะส่งมาได้ค่ะใน howtorakpodcast@gmail.com นะคะส่งคำถามไว้และเดี๋ยวพี่อ้อยกับทีมงานจะเลือกมาตอบกันไว้แบบนี้ล่ะดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เจอกันในอาทิตย์หน้ากับ How to รักกับดีเจพี่อ้อยสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร